อ่าสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคน พอกับพวัน tks เด้อพี่น้องเนาะ มันนี้พอวันกับเขาครัวพี่น้องเอ้ย ลองทายที่พักในถาดดิพอวันเสร็จยังกินนี่ โอเควันนี้พอวันก็ สิมาออมกบพี่น้องเอ้ย ออมกบข้าวเบือเหลืองพี่น้องนี่นี่ข้าวเบือข้าวเหนียวเอามาขัวขัวก็เฮ็ดข้าวเบือเหลืองพี่น้องใส่ออมกบเนี่ยกบ สี่ตัวพี่น้อง อันกบพอวันนี่ก็ พอวันสิปิ้งก่อนปิ้งล้วนๆให้มันแห้งๆก่อนจังหน่อยแหละจังจังมาออมพี่น้องมาเบิ่งกัน นี่มีข้าวเบือเหลือง ผักที่เฮาใส่พี่น้องเอ้ย นี่ ใบมะรุม <coughs> ผักนางเลิศ เขาฮู้ว่าพี่น้องผักหยังผักขาด ผักขาด แล้วก็ นี่ยอดผักสไลด์พี่น้องเอ้ยมะระขี้นก มะระขี้นก หมักถั่ว ข่าอ่อนพี่น้อง อ่า แล้วก็มีมะแข้งมะเขือ หมักชมพู่ พริกกระเทียม นี่แหละหัวข่า โอเคเริ่มต้นเฮ็ดกันเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสูตรพิเศษได้ข้าวเบือเหลืองพี่น้องเอ้ยย้ำอีกบาทหนึงข้าวเบือเหลืองเฮาคั่วก่อน โอเคบาดนี้ มาเตรียมเครื่องกันพี่น้องกัน พริกพอวันซอยเอาเลยพี่น้องเอ้ย ซอยอันนี้เอา บางคนเขาก็ตำพี่น้องเอ้ยพอวันบ่ตำพอวันซอยเอา อ่ะหลังจากน้ำเครื่องเลือดแล้วพี่น้องเอ้ยปรุงเครื่องบัดนี้พี่น้อง นี่ ผงชูรสช้อนหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยขาดบ่ได้คือปลาแดกพี่น้องเอ้ย ปลาแดกพี่น้อง ใส่สามช้อนเลยพี่น้องปลาแดกกันยันยังหอม อ่าเกลือลงหน่อยหนึ่งพี่น้อง ต้มไปสักพักหนึ่งพี่น้องเดือดแล้วพี่น้องเอา กบลงไปพี่น้อง อ่าบ่ต้องคนเลยพี่น้องเอ้ยข้าว ปลามันฟดกาวที่สุกเดี๋ยวจะเอาผักลงผักที่เราเตรียมไว้ เดือดแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยน้ำที่นี่เขาตักถิ่มพี่น้อง นี่ น้ำข้าวพี่น้องเอ้ย มันข้าวน้ำนี่นะพี่น้อง โอเคบาดเลย เอาว่าสุกคักแล้วบาดเนี่ย ผักที่เขาเตรียมไว้พี่น้องเอ้ย นี่ ผักที่เขาเตรียมไว้มีหลายอย่างมีครบเบิดเนี่ย เอาลงหม้อเลยบาดนี้พี่น้อง อ่าลงเลยบาดเนี่ย อ่า กะว่าผักมันยุบๆจังหน่อยจะเอาข้าวเบือเหลืองลงพี่น้อง กบไข่พี่น้อง นี่พี่น้องใส่ลูกโหลดนะพี่น้องเอ้ยลูกโหลด <laughs> กะว่าสุกแล้วพี่น้องก็ ขั้นตอนสุดท้ายคือ เอาข้าวเบือเหลืองใส่พี่น้องเอ้ย นี่ข้าวเบือเหลืองที่เราเตรียมไว้พี่น้อง เอาลงเลยบัดนี้ อ่าลงหม้อเลยบัดนี้ เอาลงเลยเขียวข้นเลยพี่น้องเอ้ยนี่ อ่าหอมขนาดพี่น้องเอ้ย ออมกบข้าวเบือเหลืองพี่น้อง ใส่ผักสไลด์ นะเราต้องคนตลอดเลยพี่น้องเอ้ยข้าวเบือจะติดหม้อ เนี่ย หอม ครับบ่แม่นข้าวคล้ายๆข้าวคั่วเลยพี่น้องคือข้าวคั่วข้าวคั่วแหละแต่ข้าวคั่วเหลืองๆจักหน่อยกัน บาดสุดท้ายก็ยังเหลือแต่ผักบาดเนี่ยอืม ข้าวเบือแตกเขาจะเอาผักลงพี่น้อง นะผักเราเตรียมผักนางเลิศ ใบผักขาด ผักสไลด์ ผักกระแยงนิดนึงพี่น้อง <coughs> อันนี้ ใบไผ่หุ่ม หอมบัว โอเคเอาลงหม้อเลยบัดนี้ วะ แล้วเอาผักลงก่อนพี่น้อง ผักนางเลิศลงก่อน ตามด้วยผักขาดพี่น้อง ผักขาด ไอ้ผักอีหุ่ม ผักสไลด์พี่น้อง ยอดมะระขี้นกกันนะ ผักกระแยง หอมป้าดผักเต็มหม้อเลยพี่น้อง นะ อ่าโทษพี่น้อง ออมกบหรือออมผักนี่พี่น้องเลย นะ อ่าโทษพี่น้องหอมผักกระแยงขนาดหอมผักไก่ นั่งเลือดพี่น้องเลยโอเคปรุงเลยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ย เอา ตักไว้บัดเนี่ย อ่า นี่พี่น้อง เอา ตักไปสองถ้วยพี่น้อง ถ้วยหนึ่งให้เสาอ่อนพี่น้องเอ้ย นั่งอ่อนเสาอ่อนมันก็ถากินอยู่ โอเคเรียบร้อยไปเลย อ่า อ่าพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องอ่อมกบไข่ข้าวเบือเหลืองพี่น้อง <coughs> นะ โอเคก็แบ่งไปเสาอ่อนพี่น้อง นะ แล้วก็ ของเงินฝวัน โอเคมาเลยพี่น้องกินกันพี่น้องแซ่บๆอ่อมกบข้าวเบือเหลือง
สวัสดีพี่น้อง
ทำบริยาป่าลุง
สบายดีพี่น้อง มาเลยกินข้าวร่วมกันพี่น้องข้าวเช้า ปนกบแซ่บๆโอ้ย อ่อมกบแซ่บๆกับ
แซ่บได้หอมกบ
แจ่ว
จับปลาร้า
อืม เอาเรื่องมั้ย
มันหน่อยสมอยากเลยพี่น้อง
เมื่อกินข้าวมาเทื่อไม่เท่าอยู่ปลาครบลำๆเลย
อ่ะ จ้า
อืม
ของหมักค่ะ
อืม ขากไรพี่น้อง
อืม
อืม อืม อืม กบไข่เลย อืมต้องเอา ขาต่อย ไม่ต้องงานขาต่อย ขาต่อยลองด้านก่อน อ่ะต่อยหน่อยก็ได้ เอาไข่มาดู
จ้ะ
นี่นี่ตัวใหญ่เนาะ ขาตัวใหญ่ นี่ พอกินหัวกันได้ บ้าพี่น้องเนี่ย กบไข่
ฮะ
มาเลยพี่น้องแล้วกินด้วยกันพี่น้อง
อืม
ตัวนึงก็ตักมากันนะ มีมะแข่งมะเขือ
ป้าเมื่อวานนี้ไปหลอดธรรมจัดเงินอันนั้นเนาะ
อ๋อ
ไปลองทองโคกเนี่ยอันอันนั้นเนาะ
อืมเขาเรียกหยัง
เลี้ยงหอยเลี้ยงปลา
หอยหยัง
เบิดทุกหอยมีเบิด
ให้ขมให้กระต่าย
หอยหอมหากระต่ายอืม
ไปเบิ่งในคลิปทางค่ะ ฮอกค่ะ
มันในคลิปเอรัส
อย่าง
คลิปข้อย มักถั่วมีเบิด
อืม ผักสไลด์พี่น้อง
ทั้งพุ่นทั้งหยังเขาเอ้ย
อืม
พุ่น
นี่หมักกล้วยครับ
อืม
พุ่นนะก็เราอันนั้น
อืม
เราอะเราซื้อขี้กระเดือน จากไทยสามพันบาทพูมาให้ออกแม่แพร่ลูกเป็นพุ่น
อ๋อเลี้ยงกี่เดือน
หึ เฮ็ดเป็นพุ่นอันใส่อันนั้นเด้เฮ็ดเองแล้วก็ให้มันออกแม่แพร่ลูกหั้นนะ
อืม อืม
เงิด
อ๋อคมลำเลยพี่น้อง ผักสไลด์ อืม
ผัก ผักอะไรมันขม
อืม นี่มันหยอดขา
หึ
หยอดขา เนี่ย
กินหมดทอง
มีลูกโหลดทำอะไรพี่น้องเอ้ยหมกพริก
อืม จะเชื่อแล้ว
สอง
อืม โอ้ พ่อก็มาแต่เช้ามาหาแต่เช้า <laughs> มาขอของม่วงมากิน ลุงพงกันเลย สวยๆตอนแรกจะไปบายกันเลยลงมาหาเรา มีเวียกจังไง มีมาสัมผัสด้วย
อืม
สัมผัสพอตัวกัน
อืม <coughs> ไข่
หืม
ที่บ่อนมา
โอ้
ข้าวเอาหมักแตง
อืม มันมักอะไรลูก คมอ่ะ
อืม ผม
เออ อืมคมมันลำสาม อืม
หาละ
เอา
ว้าขม
อืม เดี๋ยว คนทำหมักอะไรพอมั้งอืม
เนี่ย
อืม
ขมแท้ๆ
มาลากกินนกพี่น้อง
อืม เป็นจังไร
อืม อืม สุดยอด ได้ใจอยู่ อืม
คงที่มึงไม่ห้องนับกัน
ไปเฮ็ดหน้ากินข้าวยัง
ปิ้งไข่
หึ
ชุบน้อย
ไข่ปิ้ง
มันน่าเขา
สูตรไม้
นะคะ
แล้วแกงแล้วซุปเองบ่
มาไปพอดีหยกปลาเขามา
พอดีใจเอ๊ะพอดีได้ถึกเหล็กได้มั้ง
แทบเลย
มาเลยพี่น้องเด้อ บ่ได้บ่กินกบก็ขอโทษขออภัยหลายแล้วพอวันมันมัก
กินได้เอาละ ทวนเขากินกิน
อื้อหือ อืมเอาไป
อืม
หืม
พอละ
แล้ว
มะขั่ว
อืม อืม
อืม
อืมต้องมากินบักแตงมั้ง
คนหมักแกง
เพราะวันเราได้ไปให้พ่อจะปลูกแล้ว สากินของพ่อเจ้า เอาง่ายเอาง่ายไปให้ปลูกแล้วบักแตง
กินข้าวแม่
ไม่หน่อยเลย อืม <coughs> ใครพี่น้อง
อำลำค่ะตอนแรง
หืมหืม
ชวนนางงอไปกินปิ้งจีนก่อน
อืม
มันกินนนไหม
เขาขายไปหรอ
เขาเปิดเลยเด้
อืม เขาเปิดแล้ว
อืม เป็นไง
อืม ขมบ่
ผม
<laughs> ขมบักซายครับ
ที่นั่งกับแบบ
อืม หอมบ้าง อืม
ลาไปก่อนนะจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องพ่อหวัน tks ด้วยนะพี่น้อง
ขอบใจนะพี่น้องที่บังจบคลิปพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกัน <coughs> แซ่บได้พี่น้อง